สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับท่านพันตํารวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพาณิชย์นะครับคุณหมอนั่งอยู่ข้างๆผมเพราะว่าผมมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอครับ,รบเพราะว่าในยุคนี้ใครๆก็ให้ความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองแต่เขาบอกว่าสุขภาพของเราจะแข็งแรงได้เนี่ย you are what you eat เขาบอกขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกินอะไรเข้าไปเขาบอกอบอการดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดก็คือการเลือกของดี เข้าไปในร่างกายทีนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตมาตอนนี้ยังยังยังเรียกว่าโตอยู่นะฮะยังไม่เรียกว่าผู้สูงอายุผมก็ได้ยินค,คนเนี่ยเขานิยมแนะนําตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยคุณหมอเขาพูดถึงเรื่องของน้ํามันปลานะทีนี้น้ํามันปลาเนี่ยผมก็เกิดข้อสงสัยครับคุณหมอเราได้ยินแหละว่าปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์ใช่แต่พอคนบอกว่าเออน้ํามันปลาเนี่ยเขาก็นิยมรับประทานกัน แต่ผมได้ยินคําอยู่สองคำคือคําว่าน้ํามันตับปลากับน้ํามันปลาผมเลยอยากถามคุณหมอก่อนว่าต่างกันยังไงน้ํน้มันปลากับน้ามันตับปลาเนี่ยฮะน้ามันตับปลาก็เป็นน้ํามันที่สกัดมาจากตับของปลาจริงๆเป็นตับของปลาคอทีทใหญี่นะครับสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็แล้วก็เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยเด็กๆเด็กๆยุคนั้นเนี่ยก็จะได้รับประทานน้ำมันปลานี่คือว่าเป็นของวิเศษเลยนะครับเราว่าถือว่าเป็นสารบํารุง จะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามินดีนะครับแต่ว่าหลังๆมานเนี่ยด้วยความที่วิตามิน2อย่างเนี่ยมันทานเยอะเกินไปเนี่ยมันขับออกไม่ได้ีโอกาสเป็นพิษสูงอีกทั้งน้ํามันจากตับปลาทะเลเนี่ยมันเป็นที่สะสมของสารพิษประหลอดตะกัวเยอะมากเลยนะดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ ตตัววิตามินเองก็ไม่มีมีความเป็นพิษได้แล้วก็มีปนเพื่อนเยอะเนี่ยความนิยมก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่น้ํามันปลานี่ก็คือน้ํามันที่สกัดมาจากเนื้อกระดูกก้างของปลามีการบรีบอัดมาแล้วก็เอา,อาสารสกัดเนี่ยซึ่งเป็นไขมันกดไขมันของทั้งทั้งตัวมัน ใช่ครับเอาเอาจากเนื้อปลามาเอาจากกระดูกปลาเอาจากหัวปลามาเนี่ยนะอย่างนี้น้ามันอันนี้ออกมาเป็นกรดไขมันนะถึงเราก็เรียกว่าเป็นน้ํามันปลาดังนั้นก็เรียกว่าแหมมันสกัดมาแล้วอ่ะมันคือประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ละเรียกว่ามาเป็นน้ํามันปลาและไม่ได้แค่ตับแต่เพียงอย่างเดียวคือตับนี่ถือว่าเป็นยุคยุคเก่าตอนนี้การมาเสริมวิตามินเอวิตามินดีเนี่ยก็ทุกคนก็หลีกเลี่ยงละ ครับเพราะว่ากลัวความเป็นพิษของวิตามิน2ตัวนี้ครับทีนี้เราเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าประโยชน์โดยตรงครับคุณหมอคือผมเองเนี่ยผมรู้อยู่แค่ว่ากินปลาแล้วฉลาดใช่เพราะว่าผู้ใหญ่เขาสอนมาเขาบอกว่ากินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดแต่ในทางการแพทย์เขาบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ส่งผลดีต่อร่างกายหลายอย่างอยากให้คุณหมอช่วยขยายความให้ฟังนิดนึงครับ น้ำมันปลาโดยเฉพาะจากปลาทะเลครับก็จะมีกรดไขมันในกลุ่มโอเมก้า3สูงครับอ่าครับซึ่งกรดไขมันโอเมก้า3เนี่ยประกอบไปด้วย EPA DHA ก็คือกรดไขมัน2อย่างครับร่างกายสร้างไม่ได้ครับก็ต้องได้จากภายนอกนะครับสารกรดไขมัน2ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากถือว่าเป็นกรดไขมันชนิดดีเลิศนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ในตัว DHA เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของของสร้างเซลล์ในสมองครับ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาสมองการเรียนรู้ความจําต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเด็กเด็กที่อยู่ในท้องเลยเนี่ยนะครับ,รบนจนกระทั่งเด็กแรกคลอดมาเนี่ยก็ต้องการน้ํามันปลาต่อเนื่องก็ต้องการ DHA เนี่ยเข้าไปบำรุงสมองเรื่องการมองเห็นมันมีพัฒนาการาต่างใช่ครับสมองด้วย,วยนะครับนั่นคือนั่นคือประโยชน์ตัวแรกตัวต่อมาก็คือตัว EPA นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวต้านดักเรับต้านดักเสบแล้วก็ต้านเกล็ดเลือดซึ่งส่วนนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่า คือการอักเสบเนี่ยคือกระบวนการที่จะเร่งความแก่เร่งความเสื่อมเร่งการตายของเซลล์รเร่งการกลายพันธุ์ของเซลล์รเรานึกภาพบอกไหมครับว่ากระบวนการอักเสบที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เลล์เร็วแน่นอนแก่เร็วเสื่อมเร็วตายเร็วกลายพันธุ์เร็วเป็นมะเร็งง่ายอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าการทานน้ํามันโอเมก้าสเนี่ยมันเหมือนกับเป็น กดไขมันชะลอไวอ๋อเพราะว่ามันจะทําให้ข้างในเราเนี่ยมันอ euh anyway ักเสบน้อยใช่ครับเพราะมันอักเสบน้อยเนี่ยออกซิเดชันมันต่ำอย่างนั้นน่ะมันก็จะทําให้เรามีการเสื่อมที่ช้าลงครับนะเพราะฉะนั้นเราก็คือทายังไงก็ได้ให้ข้างในเนี่ยยากเสบบ่อยใช่ครับถ้าการอักเสบมีความสมดุลเนี่ยร่างกายก็จะไม่เสื่อมไม่มีโรคครับไม่กลายพันธุ์โอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งมันก็ลดลงใช่ไหมครับครับนะแล้วก็ยังมีความสามา น้ำมันปลาเนี่ยยังถือว่าเป็นน้ํามันแห่งความสุขเพราะว่ามันมีส่วนไปช่วยทําให้สารสโรตทน,นินในสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นเรามีอารมณ์ดีขึ้นถึงได้มีการใช้น้ํามันปลาไปในแง่ของการต้านตักเสพเนี่ยก็จะไปใช้ในเรื่องของรูมาตอยเรื่องของโ S <S ครคเอสเอลีนะครับโรคก,การอักเสบทั่วๆไปเนี่ยนะครับโรครอบหอบหืดในเด็กในผู้ใหญ่นะส่วนเรื่องของการให้ความสุขก็คือให้ในคนไข้ที่มีความซึมเศร้า ก็สามารถที่จะได้ประโยชน์จากการบริโภคน้ํามันปลาครับนะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องของการที่เขามีฤทธิ์ในการต้านอักเสบแล้วเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการต้านเกร็ดเลือดครับอันนี้คือสําคัญมากๆเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะมีกระบวนการมีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในผนังหลอดเลือดครับ,รบก็จะมีการเกิดริ่มเลือดเพื่อจะมาพอกทําให้เลือดบนหยุด ซึ่งถ้าหากว่าเกล็ดเลือดทํางานมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดริ่มเลือดมากมายเต็มก็จะตันตันเลือดมันก็จะหลุดลอยไปนะครับนี่คือประเด็นที่ทําให้เกิดอันตรายมากในการที่การหลุดลอยของริ่มเลือดเหล่านี้เนี่ยซึ่งน้ํามันปลาเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการควบคุมทําให้เกล็ดเลือดเนี่ยไม่ทํางานมากเกินไปริ่มเลือดก็จะไม่เกิดมากจนกระทั่งหลุดลอยไปถึงไปอุดตันต่าง ภาพรวมเราจะเห็นว่าทั้งบำรุงสมองส่งผลถ่งชีวิตเลยนะอุดอันนี้แน่นอนเลยครับไปอุดตันเลือดในสมองก็เอามาพลก้กรามาพาดอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นี่คือน่ากลัวมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งยังไอ้บทบาทเหล่านี้เนี่ยนะฮะเป็นบทบาทซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตแต่ละคนเพราะเราทุกคนต้องได้รับนะแล้ววิน้ำซ้ำเนี่ย เขายังสามารถที่จะไปลดไตรกิสรายนะมีประสิทธิภาพสูงในการลดไตรกิสรายซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการอุดตันของหลอดเลือดใจนะครับไตรกิสรายนี่เป็นไขมันชนิดที่ยิ่งน้อยได้ยิ่งดีน้อยเน่ยเขาลอน้อย LDL น้อยก็ดีไตรกิสรายน้อยก็ดีครับเพราะฉะนั้นน้ำมันปลานี่ดูเหมือนเป็นฮีโร่นะคุณหมอในการที่จะเข้าไปจัดการทําให้ชีวิตของเราเนี่ยดูทั้งชะลอวัยก็ดีนะแถมว่ามันทําให้ฮอร์โมนแห่งความสุข มันก็มีด้าน,นแถมต้านอักเสบในหลายๆอย่างในร่างกายด้วยนะครับ,รบอย่างว่าพอร่างกายมันไม่อักเสบก็มีความสุขของคุณหมอมันก็สัมพันธ์กันทุกอย่างในอาการทุกอย่างที่เราเกิดบ,บ้างอย่างมีอาการโดยไม่มีโรคเนี่ยก็คือกระบวนการอักเสบเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร,รทําไมถึงปวดทําไมถึงเจ็บทําไมถึงไม่สบายกระทั่งกระบวนการนอนการอะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอักเสบทั้งนั้นเลยทีนี้วิธีการในการเลือกรับประทานน้ํามันปลาครับคุณหมอเรามีหลักการในการจะพิจารณายัางไง บ้างไหมครับการเลือกรับประทานน้ำมันปลาสำหรับคนทั่วไปที่ต้องการโอเมก้าสามเขาก็ควรจะมีสัดส่วนของ EPA ต่อ DHA เนี่ยในสัดส่วนที่ประมาณสักสามต่อสองประมาณนั้นนะครับก็คือต้องได้ทั้งสองอย่างนะครับซึ่งในน้ำมันปลาเนี่ยมีเราก็ควรจะเลือกเราควรจะเลือกที่มีทั้ง EPA ทั้ง DHA ที่มีทั้งคู่ใช่ครับแล้วในสัดส่วนที่พอเหมาะก็ประมาณ3ต่อ2ประมาณนี้นะครับแล้วก็ แหล่งที่มาเนี่ยก็ควรจะเป็นปลาทะเลน้ําลึกนะครับมีไม่มีการปนเปื้อนของสารตะกั่วประหลอดและที่สําคัญเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีกระบวนการทําให้เกิดการหืนของน้ํามันที่เราที่เราสกัดมาเป็นน้ามันเพราะมันเป็นน้ํามันเพราะมันหืนคือมันเหมือนจะเสียอย่างเงี้ยมันแคลมกับออกซิเจนคขคือไขมันนี่กลัวสองอย่างคือกลัวออกซิเจนกับกลัวน้ํบถ้ามีการปนเปื้อนของออกซิเจน ในน้ำมันเนี่ยออกซิเจนนั้นก็จะไปทําปฏิกิยากับไขมันที่ไม่อิ่มตัวก็เกิดการเสื่อมของน้ํามันเกิดขึ้นเกิดความหมึนเกิดขึ้นซึ่งเป็นสารที่มีพิษเกิดขึ้นมันเหมือนเน่าเสียใช่ครับเหมือนเน่าเสียหรือไม่ก็คือทํายากับน้ำเรียกว่าเป็นไฮโดรไลซิสเนี่ยคือการที่น้ําไปทํายากับไขมันเนี่ยก็จะทําให้เกิดความเป็นกรดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็ทําให้เกิดการเสื่อมของกรดไขมันเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ย โรงงานผู้ผลิตเนี่ยควรจะต้องมีแลบวิเคราะห์ของตัวเองที่สามารถวิเคราะห์ความหืนความเป็นกรดเนี่ยไดนะ้เพื่อจะได้รับประกันได้ว่าน้ำมันที่นำมาใชาน้นำมารับประทานเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ซึ่ง มาไม่มีความหืนแล้วก็ไม่มีความเป็นกรดที่เกินกว่ากําหนดมันจะได้รับประทานไปแล้วได้ประโยชน์เต็มที่ด้วยและปลอดภัยด้วยไม่มีความเป็นพิษเกิดขึ้นด้วยเพราะพูดถึงความหืนเนี่ยมันก็เหมือนน้ํามันที่บางชนิดที่พออยู่ไว้นานๆเจอออกซิเจนเนี่ยกลิ่นมันเปลี่ยนกลิ่นมันเปลี่ยนนั่นแปลว่าแปลว่ามันมีโอกาสก่อให้เกิดความเป็นพิษละ เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานเพราะฉะนั้นหลักการก็คือต้องมี DHA และมี EPA ในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วก็มีระบบการตรวจสอบของห้องแล็บในการที่จะคอยวิเคราะห์ผลของน้ำมันชนิดนี้ว่ามีความสมบูรณ์และไม่มีความเป็นพิษจึงจะสามารถส่งมอบให้กับผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจผู้บริโภครับประทานด้วยความมั่นใจด้วยนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของบุคคลที่ควรทานน้ำมันปลาผมเองเนี่ย แน่นอนว่าได้มีโอกาสเจอคนรอบๆตัวคนชอบถามว่าให้ลูกกินไดไหมไห่พ่อให้แม่กินไดไหมตัวเองกินได้ไหมให้คุณหมอไขข้อข้องใจรตรงนี้หน่อยครับก็อย่างที่บอกว่ากฎไขมันจําเป็นเนี่ยมันเป็นความจําเป็นที่ที่คนทุกคนนะต้องได้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกฎไขมันจําเป็นใช่ครับตั้งแต่อยู่ในท้องครับ,รบนั่นเด็กจะพัฒนาสมองเนี่ยถ้ามี EPA DHA ที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ,รบเด็กก็จะมีการพัฒนาการเรียนรูก้การเจริญเติบโตของสมองการมองเห็นเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ฮะคลอดออกมาเสร็จเนี่ยสมองเองเด็กเองก็ยังไม่ไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่ที่คุณหมอพูดตอนนี้คือหมายเขาว่าเด็กที่อยู่ในท้องแปลวคุณแม่ที่กําลังตั้งครรเนี่ย สามารถรับประทานน้ำมันเราเราพูดถึงโอเมก้าสก่อนโอเมก้าสก่อนใช่ครับเด็กแม่อาจจะไปเลือกทานปลาที่ให้มันมีกรดไขมันนิ่นี้ใช่ครับส่วนส่วนการจะการจะเสริมหรือไม่เนี่ยเราอาจจะไม่ไม่แนะนาในในกลุ่มคนท้องครับแต่ว่าสําหรับความต้องการเนี่ยทุกๆคนเนี่ยต้องการนะครับมีคําแนะนําจากสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะมี EPA DHA รวมกันเนี่ย5้าร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปต่อวันต่อวันน้อยสุดนะครับน้อยสุดลงไปนะดังน้ถ้าเราทานเยอะกว่านั้นเนี่ยก็ไม่เสียประโยชน์ไม่เสียประโยชน์มากมิลลิกรัมต่อวันก็ได้แต่ไม่ควรจะคือแน่นอนเพลอมันมีข้อข้อข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าตัวน้ำมันปลาเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดเพราะฉะนั้นถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีข้อกังวลเรื่อง เล,เลือดออกง่ายเลือดไหลไม่หยุดใช่ครับที่จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยที่เขาเสริมน้ํามันปลาปริมาณมากครับวันหนึ่งเป็น10กรัมขึ้นไปเนี่ยก็จริงๆก็ไม่มีอุบัติการในการเลือดออกที่ท,ที่มีระยะสําคัญนะครับ,รบแต่ว่าโดยที่ มันมีความมีเหตุเป็นเหตุเป็นผลว่ามันมีผลต่อเก็ดเลือดเนี่ยดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเยอะไปก็ก็อย่าเอาที่มันพอดีดีกว่าอย่าให้เกิดไปอย่าหักผมกินกันขนาดนั้นเลยก็เอาเป็นว่า5 0 0 1 0 0ถึง1,000มิลลิกรัมต่อวันครับ5 0ห้าร้พันึงก็โดยทั่วไปเนี่ยก็คือนจำกัดอยู่ที่ว่าไม่ควรเกิน3ไม่ควมิลลิกรัมของ EPA บวกกับ DHA ครับ3 0 0พครับเพราะฉะนั้นเด็กสักกี่ขวบดีคุณหมอ ที่เริ่มทาน <S <S ถ้ากลืน,น,นถ้าเป็นในเด็กเนี่ย <S <S พยายามให้ให้ทานปลาไว้แล้วกันาทานปลาให้ทานปลาไว้ถ้าเราเราก็แนะนําถ้าาจ,จะเป็นอาหารเสริมก็แนะนําในผู้ใหญ่ไปนะครับในผู้ใหญ่ก็สําหรับผู้ใหญ่เลยก็หนึ่งเม็ดหนึ่งแคปซูลเช้าเย็นไปเลยเราจะได้ EPA DHA รวมกันเนี่ยเม็ดละ300มิลลิกรัมรวมแล้วก็จะได้600มิลลิกรัมรับ600มิลลิกรัมก็เกิน500ไป100 ครับมั่นใจไว้ก่อนอืมครับแต่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่มีลูกในวัยเรียนคุณหมอครเขาก็มีความรู้สึกว่าช่วยเรื่องของระบบการทำงานของสมองผมเห็นบางคนถึงขนาดเเขาเล่ากันนะถึงขนาดเจาะให้เอ,อแคปซูลน้ำมันปลาเนี่ยออกมาเป็นน้ำนะ แล้วก็แต่มันจะมีความคาวนิดนึงแต่แต่ว่าเด็กบางคนที่โตหน่อยหมอที่เขากลืนได้โตแล้วกลืนได้ปลอดภัยอันนั้นเขาคงทานได้ใช่ไหมเลือกเม็ดเล็กทานได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามมีมีมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลสมองดูแลเรื่องของระบบการอักเสบต่างๆจากน้ำมันปลาตัวนี้ใช่ครับถูกครับมี ม,มันสารอาหารจําเป็นเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่เริ่มเริ่ม,เร,มเริ่มมีชีวิตก็ต้องได้รับเพราะมันเป็นกฎไขมันจำเป็นใช่ครับต้องได้รับสารพวกนี้ครับมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรอยากจะแนะนําเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอก็ประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องผู้ที่ได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดับครับ,รบก่อนออพวกที่ได้ยาละลายริ่มเลือดต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่แนะนํารวมทั้ง คนที่จะเข้าไปผ่าตัดใหญ่ครับแต่ผ่าตัดเล็กเล็กน้อยเราเราคงไม่ไม่กังวลนะก็ทำต่อเนื่องได้แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปผ่าตัดใหญ่ก็ต้องเว้นเว้นนัดหนึ่งเอาเต็มที่สบายใจเลยก็คือสัก7วันครับเพราะว่าเวลาผ่าตัดก็จะทำให้ระบบเลื่อนเป็นปกติใช่ครับอาล่ะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำมันปลาซึ่งเราได้ยินคุ้นหูกันมาตั้งนานแล้ววันนี้รู้แล้วว่าต่างจากน้ำมันตับปลายังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าน้ำมันปลาเนี่ย ไม่ได้มีข้อดีเฉพาะแค่เรื่องของการบำรุงสมองแต่ยังมีข้อดีอีกมากมายเลยทีเดียวที่ช่วยทำให้เราสามารถป้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสเราทานอาหารปกติด้วยแล้วก็เสริมด้วยกรดไขมันที่จำเป็นก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น<ช>นะครับ,รบเอาละครับและเดี๋ยวเราพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสารอาหารสำคัญที่เราเอาไว้ใช้ในการดูแลตัวเองได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ